ได้เกิดมาเป็นมนุษย์
กราบนมัสการ พระมหาทองมั่นสุทธจิตโตที่เคารพอย่างสูง วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ วันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2555 ขึ้น 13 ค่ำเดือน 3 ปีมะโรง เป็นวันที่ 7 ของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามในแห่งสติปัฏฐานสี่ ณ ศูนย์ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ระหว่างวันที่ 30 เดือนกุมภาพันธ์ เดือนมกราคม ถึงวันที่ 6 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2555 ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ ใคร่ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์ ได้โปรดเมตตาแสดงธรรม แนะนำหลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามในแห่งสติปัฏฐานสี่ แก่เหล่าโยคีบุคคล ตามสมควรแก่เวลา ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์ครับ
ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัย ขอเจริญพรมายังญาติโยมสาธุชน ผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน เอามือวางนั่งตามสบาย คืนที่ผ่านไป โยคี ผู้เข้าปฏิบัติธรรม ได้มีโอกาสฟังธรรมบรรยาย เรียกว่าแบบสดๆ โดยท่านอาจารย์ปลัดอำนาจขันติโก ความรู้ ก็มีอยู่เยอะ ถ้าเราเก็บไปใช้ ก็เป็นประโยชน์ ของหลายสิ่งหลายอย่างจะเก็บไปใช้ต้องดูเวลาด้วย บางอย่างท่านพูดแล้ว เรายังไม่ต้องทำ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเป็นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ อันนี้เราต้องฝึก ต้องหัดทำ ครูบาอาจารย์ เป็นแต่เพียงผู้บอกว่าอันนั้นควรทำ อันนี้ไม่ควรทำ อันนี้ควรเว้น แต่ ไม่ได้ไปบังคับ ใครเชื่อก็ทำตาม ใครไม่เชื่อก็ไม่ทำ ก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่เราจะไม่ได้ประสบการณ์ บางทีเราติด พิธีการวิธีการที่เคยฝึกมา อาจารย์ให้หลัก การปฏิบัติในวันแรกก็บอกว่าให้วางของเก่า ไม่ได้บอกให้ทิ้งนะ วางนี่ก็คือเก็บไว้ดีๆก่อน อย่าเอามาปนกัน พอเราปฏิบัติจบไป ก็ค่อยเอามาดูว่าวิธี ที่เราปฏิบัติอยู่เดิม กับวิธีที่ปฏิบัติจบไปแล้วเนี่ย อย่างไหนที่ทำให้เรามีสติ มีสมาธิ มีปัญญา แล้วก็กิเลสลดลง ก็เลือกเอาแบบนั้น ผลของการปฏิบัติ มีอยู่ข้อหนึ่ง ทุกคนจะรู้ด้วยตัวเองก็คือ กิเลสน้อยลง โลภะความโลภความอยากได้ก็ดี น้อยลงโทสะความหงุดหงิดไม่พอใจก็น้อยลง โมหะ หลงลืม ไม่ค่อยได้กำหนด ก็จะน้อยลง อันนี้เฉพาะในคอร์สเนาะ ออกไปเราก็ต้องดูต่ออีกนะ บางทีข้างในนี่เรียบร้อยนะ เพราะว่าอารมณ์ยังไม่มีใครมากระทบ ต่างคนต่างสำรวมต่างคนต่าง เก็บสำรวมจิตใจของตัวเอง จึงไม่มีสิ่งมากระทบมาก ทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือกลับไปบ้าน ลูกก็ดีสามีก็ดีภรรยาก็ดีว่านิดว่าหน่อยเนี่ย ใจเราเย็นลงไหม บางคนบอกว่าอาจารย์ดีจังเลย ถ้าเมื่อก่อนละสวนไปแล้ว นะโดนคนอื่นว่า แต่มาที่นี่ รู้สึกว่ามันยังไม่ไป ยังพอกำหนดได้ยินหนอ ไม่ชอบหนอ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติบ่อยๆไม่ทำอยู่ในชีวิตประจำวันนะก็ไม่ทันเหมือนกัน ต่อไปต่อไปมันก็จะเข้าเหมือนเดิม อันนั้นคือเราไม่ได้ทำต่อ ฉะนั้นการฝึกในที่นี้เหมือนกับเราฝึกในสนามรบ ในสนามที่ยังไม่ไปรบจริงๆแต่ต้องฝึกทุกวัน พอไปเจอที่บ้านที่ทำงานในสังคมของเรา เราก็ต้องฝึกต่ออีก ฝึกต่อไม่ใช่ว่าต้องวางภาระทั้งหมดแต่ว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันของโยมนั่นเอง จะเดินไปไหนจะพูดกับใครมันก็จะมีโลภะโทสะโมหะ ติดตามเราอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราไม่สามารถกำจัดเขาไปได้แต่เราสามารถที่จะรู้ทันเขาได้ รู้ว่าเราไม่พอใจรู้ว่าเราอยาก แล้วก็กำหนดลงไปในความรู้สึกนั้นๆอันนี้ ก็เป็นแบบ ทดสอบอย่างหนึ่งของผู้ปฏิบัติธรรม บางทีเรามาปฏิบัติแล้วสงสัยว่าเอ๊ะเราได้อะไรบ้างหรือเปล่า ครูบาอาจารย์น่าจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญน่ะก็คือกิเลสมันลดลง วิธีไหนก็แล้วแต่นะเป็นวิธีที่ดี ครูบาอาจารย์ท่านอยู่ใกล้วิธีไหนนะที่ท่านทำได้ผล ท่านก็มาบอกต่อ เพราะว่าจริตของแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางคนชอบช้าบางคนชอบเร็ว นะบางทีมาคอร์สนี้ครั้งเดียวครั้งหน้าไม่มาแล้ว นะไม่ไหวมันช้ามาก หรือว่า อันที่ง่ายๆกับที่ยาก ท่านบอกว่าทำอะไรง่ายๆกับทำอะไรยากๆมีโยมหลายคน ที่บอกว่าเอ๊ะเดินระยะหนึ่งนี่มันดีนะอาจารย์ มันไปอยู่เรื่อยๆนะ แต่ระยะ5ระยะ6เนี่ยโอ้ช้าก็ช้า หนักก็หนัก นะเมื่อยก็เมื่อย แต่ผลของมันนั้นจะแตกต่างกัน ครูบาอาจารย์ท่านเคยอุปมาให้ฟังว่าเหมือนกับคนสนด้ายใส่เข็ม ระหว่างเข็มเย็บผ้ากับเข็มเย็บกระสอบอายม อันไหนง่ายกว่ากัน เย็บกระสอบง่ายกว่า ใหญ่ด้วย ใส่ทีเดียวได้เลย แต่เย็บผ้าเป็นไง บิดแล้วบิดอีกสอดแล้วสอดอีก แต่ลองถามว่าความเพียรก็ดีความพยายามก็ดีความตั้งใจก็ดีเนี่ย อันไหนได้เยอะกว่ากัน สมาธิก็ได้เยอะนะจดจ่ออยู่กับเข็ม แต่ถ้าเป็น ที่เย็บกระสอบไม่นานหรอก ใส่ทีเดียวแล้วจบไม่ต้องใช้ความเพียรความพยายามมาก